สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2567 คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัว ทักแชททักไลน์ มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เริ่มจากคนวันอาทิตย์ค่ะ คนวันอาทิตย์นะคะ The Empress นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตานะคะนะโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิง หรือถ้าเป็นคุณผู้ชายก็เขาเรียกว่านารีอุปถัมภ์นะคะ บางคนเป็นคุณภรรยานะคะ คุณแม่ก็ได้นะคะนะเขาเรียกว่าลูกสาวก็ได้นะคะ พี่ป้าน้าอาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเขาเรียกว่าให้ความรักให้ความเมตตานะคะ7ดาบนะคะ7ดาบ5ดาบนะคะ ระวังจะมีคนเข้ามาหลอกลวง เอารัดเอาเปรียบนะคะ ของสูญของหายก็ต้องระวังนะคะ การโดนลักเล็กขโมยน้อยก็ต้องระวังนะคะ ด้านของการงานนะคะ วันนี้อาจจะไม่ได้ราบรื่นอย่างที่เราคิดนะคะนะใครที่ทำงานประเภทรวมทีมรวมกลุ่ม มักจะโดนขัดแข้งขัดขานะคะ จากเพื่อนร่วมงาน หรือเรียกว่าโดนหมั่นไส้นะคะได้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะจะทำอะไรก็ขอให้เราใจเย็นนะคะ อย่าใจร้อนนะคะนะมีอะไรเกิดขึ้นก็ขอให้เราเงียบ ขอให้เรานิ่งนะคะนะทุกอย่างก็เขาเรียกว่าจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ3เหรียญนะคะ ขอให้ใช้คำพูดให้เขาเรียกว่าคำพูดให้เป็นประโยชน์นะคะ ถ้าเราพูดดีนะคะนะทุกอย่างนะคะก็จะผ่านพ้นไปได้ ธุรกิจส่วนตัวนะคะยังมีลูกค้านะคะ ลูกค้าเก่าๆลูกค้าประจำนะคะ ยังแวะเวียนกลับมาตลอดนะคะ การเงินไม่ขาดมือนะคะนะการเงินมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ ส่วนทางด้านของการเงินนะคะของ หาเก่งนะคะ แต่คุณก็ใช้เก่งเหมือนกันรายจ่ายเยอะนะคะนะบางคนก็เขาเรียกว่าหมดไปกับสิ่งที่อยากจะได้นะคะ กิเลสนะคะ ซื้อข้าวของนะคะช้อปปิ้งโดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะคะ มักจะหมดไปกับการช้อปปิ้งเกี่ยวกับความสวยความงามนะคะ เสริมเติมแต่งนะคะนะเสื้อผ้าหน้าผมนะคะได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ สุขภาพนะคะ สุขภาพของคนวันอาทิตย์ในช่วงนี้นะคะ ต้องระวังเกี่ยวข้องกับกระดูกนะคะ เข่านะคะ กล้ามเนื้อ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ ความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะ มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะ มีบุตรหลานบริวาร หรือใครบางคนนะคะ เขาเรียกว่ามีบางสิ่งบางอย่างปกปิดซ่อนเร้นคนรักคู่ครองนะคะ บางคนปกปิดเกี่ยวกับด้านของการเงิน หรือแอบมีกิ๊กแอบมีคนแอบคุยนะคะ ก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ คนโสดในช่วงนี้มักจะมีคนที่มีเจ้าของเข้ามาพัวพันด้วยนะคะ หรือเรียกว่าจะคุยกับใครในช่วงนี้ต้องดูให้ดีนะคะ เพราะคนที่เข้ามาอาจจะมีบางอย่างปกปิดเรา หรือเรียกว่า คบมากกว่า1คนนะคะก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข3753นะคะ3753นะคะ ต่อไปคนวันจันทร์ คนวันจันทร์ โหคนวันจันทร์10เหรียญ การเงินนะคะโอ้โหดวงดีคนวันจันทร์นะคะ10เหรียญ1เหรียญเขาเรียกว่าคนดวงเฮงนะคะ นะมีโอกาสได้ซื้อทองซื้อของมีค่านะคะเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะนะการซื้อนะคะการขายเขาเรียกว่าซื้อขายแลกเปลี่ยนนะคะอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินคอนโดนะคะนะกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะจะได้รับข่าวดีนะคะจะหยิบจะจับจะค้าจะขายจะพูดจะคุยนะคะ จะประสบผลสำเร็จนะคะบางคนมีโอกาสได้รับเงินโบนัสหรือว่า ปรับเปลี่ยนเงินเดือนนะคะเงินเดือนอัพขึ้นนะคะปรับเปลี่ยนตำแหน่งนะคะได้ด้วยนะเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะหรือใครที่ว่างงานตกงานก็มีโอกาสที่จะได้งานด้วยนะคะโอ้ยดวงดีมากเลยคนวันจันทร์นะคะคิงเหรียญเงินใหญ่ทั้งนั้นเลยนะคะ นะมีเขาเรียกว่าจะได้รับเงินก้อนจากบางคนได้จากผู้ชายนะคะนะการซื้อเกี่ยวข้องกับเรียกว่ามีต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับ ซื้อขายแลกเปลี่ยนอสังหาริมทรัพย์แน่นอนนะคะดวงดีมากนะคะ ราชินีพระจันทร์นะคะฝันจินตนาการโปรเจกต์นะคะไอเดียนะคะก็เขาเรียกว่ามีเข้ามามากมายคุณผู้หญิงนะคะ ในช่วงนี้ถ้าในเรื่องของความรักพูดดีๆกับคนรักนะคะมีโอกาสได้รับของขวัญของฝากนะคะบางคนคนรักอาจจะซื้อทองซื้อของมีค่าให้นะคะได้ด้วยคนโสดมีโอกาสพบคนที่ถูกใจนะคะจะเป็นคนที่ อาจจะไปเจอเขาเรียกว่า คนที่มีค่อนข้างจะมีเงินหรือว่ามีฐานะได้นะคะนะเจอเสียนะคะได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะนะจะมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงนะคะ เลขมงคลนะคะจากไพ่ยิปซีนะคะ บ้านเลขที่ก่อนนะคะเสี่ยงบ้านเลขที่รวมทั้งหมายเลข สมุดเงินเก็บนะคะนะเคียงเหรียญนะคะสมุดเงินเก็บธนาคารของเรานะคะจะให้โชคส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลข0102นะคะ0102นะคะ ต่อไปนะคะคนวัน อังคาร คนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะ The Sun นะคะจะมีโชคมีลาภนะคะจากการเสี่ยงดวง The Sun ขึ้นมานะคะแสงสว่างนะคะสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามานะคะนะการงานการเงินสุขภาพความรักนะคะดีทุกอย่างนะคะใครว่างงานก็มีโอกาสที่จะได้งานบริษัทที่มั่นคงหรือมีชื่อเสียงหรือใครที่ทำอยู่แล้วนะคะมีโอกาสเปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยนเงินเดือนนะคะ นะได้ด้วยเหมือนกันนะคะ The Empress นะคะนะเกี่ยวข้องกับการตั้งท้องตั้งครรภ์ใครอยากมีบุตรหลานบริวารในช่วงนี้นะคะน่าจะได้รับข่าวดีนะคะการตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะนะมีเขาเรียกว่า มีทายาทเพิ่มขึ้นนะคะผู้หลักผู้ใหญ่นะคะให้ความรักให้ความเมตตานะคะใครที่ทำงานทางด้านประเภทความสวยความงามนะคะเสื้อผ้าหน้าผมเกี่ยวกับผู้หญิงนะคะค่อนข้างจะเด่นนะคะนะงานเยอะเรียกว่าจะมีลูกค้า เข้ามาใช้บริการค่อนข้างจะเยอะนะคะสี่เหรียญนะคะประหยัดมัธยัสถ์นะคะรู้จักคุณค่าของการเงินมากขึ้นนะคะใครหลายๆคนอยากเก็บอยากออมนะคะนะอยากจะ แบ่งสรรปันส่วนนะคะก็ได้หรือบางคนในช่วงนี้การเงินอาจจะตึงมือได้ด้วยเหมือนกันนะคะแต่ยังไงเราก็รอดอยู่แล้วนะคะ The Sun ขึ้นมานะคะแสงสว่างสิ่งดีๆนะคะกำลังจะเข้ามานะคะ7เหรียญคำนวณการเงินแทบทุกวันนะคะเขาเรียกว่าทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะคำนวณก่อนจะใช้จะจ่ายอะไรจะหยิบจะจับนะคะจะทำอะไรคำนวณแล้วคำนวณอีกเป็นสิ่งที่ดีนะคะนะใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับบัญชีนะคะก็ค่อนข้างจะละเอียดและก็รอบคอบดีใครหลายๆคนกำลังเก็บเกี่ยวผลผลิตที่ตัวเองทำมีรายได้อยู่นะคะอยากเก็บอยากออมไว้ในอนาคตได้ด้วยเหมือนกันนะคะแต่ก็เขาเรียกว่าจะได้ดีนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักของคนโสดนะคะนะมีโอกาสพบคนถูกใจนะคะถ้าเป็น คุณผู้ชายก็จะเจอผู้หญิงสวยนะคะหรือเป็นแม่บ้านนะคะเป็นแม่ศรีเรือนนะคะนะคุณผู้ หญิงก็จะเจอผู้ชายหน้าตาดีเขาเรียกว่าจะเจอคนสวยคนหล่อนะคะได้ด้วยนะคะส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะบ้านเลขที่จะให้โชคส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข9347นะคะ9347นะคะ ต่อไปคนวันพุธ คนวันพุธนะคะ The Hierophant นะคะผู้หลักผู้ใหญ่นะคะให้ความรักให้ความเมตตานะคะใครหลายๆคนนะคะอยากไปวัดอยากไปทำบุญอยากไปสวดมนต์อยากไปขอพรนะคะ นะอยากไปปฏิบัติธรรมนะคะได้ด้วยนะคะเขาเรียกว่าเกี่ยวข้องกับวัดเกี่ยวข้องกับการทำบุญนะคะเดินทางไปไหนในช่วงนี้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดวงชะตานะคะ นะผู้หลักผู้ใหญ่นะคะให้ความสนับสนุนนะเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะหรือใครที่กำลังศึกษานะคะเกี่ยวกับทางด้านของการเรียนนะคะการศึกษาก็จะได้ดีนะคะส่งไม้เท้านะคะการมองการไกลมองไปถึงอนาคตมองไปถึงวันข้างหน้าในช่วงนี้นะคะจะทำอะไรต้องมีผู้ช่วยต้องมีคู่หูต้องมีที่ปรึกษาต้องมีบัดดี้นะคะนะมีปัญหาอะไรก็ให้มองหาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะจะให้ความช่วยเหลือเราได้นะคะ ในด้านของการงานนะคะคุณก็ยังมีความขยันนะคะมีความกระตือรือร้นนะคะราชินีพระจันทร์ความฝันความจินตนาการนะคะนะก็เข้ามาเขาเรียกว่า บางคนอยู่ในว่วงของการจินตนาการได้ด้วยถ้าในเรื่องของการงานนะคะงานทางด้านประเภทสินค้านำเข้านะคะส่งออกนะคะหรือว่างานทางด้านประเภทความสวยความงามนะคะเสื้อผ้าหน้าผมช่างเกจิช่างไอเดียช่างออกแบบช่างดีไซน์นะคะเกี่ยวข้องกับผู้หญิงนะคะค่อนข้างจะเด่นนะคะเรียกว่าลูกค้าเข้ามาใช้บริการค่อนข้างจะเยอะนะคะ8ดาบนะคะตกอยู่ในภวังค์นะคะคิดวกไปวนมากังวลใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงกังวลใจบางสิ่งบางอย่างนะคะนะเขาเรียกว่าจะทำอะไรในช่วงนี้นะคะ8ดาบนะคะ8ดาบ2ไม้เท้านะคะให้มองหาที่ปรึกษานะคะนะมีอะไรก็ให้มองหาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะจะให้ความช่วยเหลือเราได้นะคะสุขภาพนะคะของคนวันพุธนะคะปวดตามเนื้อตามตัวนะคะปวดหัวไมเกรนสายตาด้วยนะคะ คุณผู้หญิงนะคะมักจะเกี่ยวข้องกับเสริมเติมแต่งศัลยกรรมนะคะนะบางคนเกี่ยวข้องกับมีดหมอโรงพยาบาลผ่าตัดนะคะได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะความรักของคนมีคู่นะคะในช่วงนี้นะคะยังเป็นความรักที่ต้องเขาเรียกว่าต้องประคับประคองกันไปนะคะ ส่วนทางด้านของคนโสดนะคะคนโสดในช่วงนี้นะคะ มักจะเขาเรียกว่า มักจะมีคนที่ มีเจ้าของ นะคะเข้ามาพัวพันด้วยหรือบางคนอาจจะแอบคุยนะคะยังเป็นความรักที่ไม่เปิดเผยก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข5228นะคะ5228นะคะ ต่อไปคนวันพฤหัส คนวันพฤหัส7เหรียญ 4ไม้เท้า The Moon <coughs> คิงเหรียญคนวันพฤหัสด้านของการเงินนะคะ ทำบัญชีรายรับรายจ่ายแทบทุกวันนะคะนะเขาเรียกว่าละเอียดรอบคอบนะคะจะใช้จะจ่ายอะไรคำนวณแล้วคำนวณอีกหรือว่าใครหลายๆคนกังวลใจเกี่ยวกับด้านของการเงินอยู่นะคะรอคอยเงินก้อนใหญ่อยู่หรือเปล่านะคะนะแต่คุณก็จะมีโอกาสได้รับข่าวดีนะคะคิงเหรียญขึ้นมานะคะนะเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์บางคนได้เป็นเงินก้อนหรือบางคนมีโอกาสได้ซื้อบ้านนะคะนะจะได้เกี่ยวข้องกับการซื้อการขายนะคะการเขาเรียกว่าซื้อขายแลกเปลี่ยนนะคะอสังหาริมทรัพย์นะคะ นะบางคนก็ใครที่ กู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะก็จะได้รับข่าวดีนะคะ The Moon นะคะเขาเรียกว่ากังวลใจไปก่อนกังวลใจล่วงหน้านะคะนะคิดทบทวนการเงินนะคะนะจะรอดไหมจะไหวไหมจะพอไหมนะคะแต่ยังไงคุณก็รอดนะคะนะเจ็ดเหรียญคิงเหรียญเขาเรียกว่าการเงินที่มีเข้ามานะคะ หรือบางคนอาจจะละเอียดรอบคอบนะคะได้ด้วยนะคะ การงานนะคะดึกดื่นนะคะเขาเรียกว่าดึกดื่นมืดค่ำตื่นเช้านอนดึกหรือบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับ เข้ากะดึกก็ได้หรือทำงานประเภท ค้าขายติดช่วงกลางค่ำกลางคืนก็ได้ด้วยนะคะนะเขาเรียกว่าต้องพักผ่อนเยอะๆนะคะ ส่วนทางด้านของ สุขภาพนะคะ ปวดหัวไมเกรนความดันนะคะ ปวดไหล่ปวดต้นคอนะคะ ความรักของคนมีคู่นะคะก็ยังเป็นความรักที่ยังต้องประคับประคองกันไปนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงเลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลข7 4 8 0นะคะ7480นะคะ ต่อไปนะคะคนวันศุกร์ คนวันศุกร์1ถ้วย The Hierophant นะคะ โหดวงดีคนวันศุกร์ The Sun Strength นะคะผู้หญิงที่สู้กับสิงโตนะคะเขาเรียกว่าผู้หญิงที่ คนเก่งคนที่อึดนะคะอดทนนะคะเกี่ยวข้องกับด้านของการงานวันนี้อาจจะมีงานชิ้นใหญ่เข้ามาให้เราต้องรับผิดชอบแต่ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะอาหารการกินนะคะคนวันศุกร์อุดมสมบูรณ์นะคะกินทานนะคะเขาเรียกว่าอาหารเต็มโต๊ะเต็มตู้เย็นนะคะ1ถ้วยนะคะ เกี่ยวข้องกับ การทำบุญนะคะบางคนอยากไปวัดอยากไปทำบุญอยากไปสวดมนต์อยากไปปฏิบัติธรรมนะคะอยากไปสวดมนต์ขอพรนะคะหรือใครบางคนกำลังคิดอยากจะ อุปสมบทอยู่ก็ได้ด้วยนะคะนะ The Hierophant ขึ้นมานะคะสิ่งดีๆนะคะกำลังจะเข้ามาเขาเรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่ส่งดวงผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตานะคะ The Sun นะคะนะการงานการเงินสุขภาพความรักใครว่างงานก็มีโอกาสได้งานนะคะนะใครที่ทำอยู่แล้วก็ จะได้รับคำชมจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือปรับเปลี่ยนตำแหน่งก็ได้ด้วยนะคะ นะด้านของใครที่ว่างงานตกงานมีโอกาสได้งานนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองในช่วงนี้นะคะมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์มีโอกาสไปกินไปทานอาหารร่วมกันมีโอกาสเดินทางไปวัดไปทำบุญนะคะไปพักผ่อนร่วมกันนะคะ ส่วนทางด้านของคนที่เป็นโสดนะคะจะได้พบรักพบคนถูกอกถูกใจนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะบ้านเลขที่นะคะจะให้โชคส่วนเลขมงคลจากพ่อยิปซีนะคะมีเลข1598นะคะ1598นะคะ คนวันเสาร์ คนวันเสาร์10ไม้เท้า โอ้คนวันเสาร์คิงเหรียญ การงานนะคะงานเยอะ นะคะความรับผิดชอบเยอะแยะมากมายนะคะการเงินนะคะจะได้รับข่าวดีนะคะบางคนมีโอกาสได้รับเป็นเงินก้อนใหญ่นะคะจะได้จากผู้ชายส่งมาให้หรือเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ซื้อขายแลกเปลี่ยนนะคะนะการกู้แบงก์กู้ธนาคารก็จะได้ดีนะคะธุรกิจส่วนตัวนะคะก็จะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะในช่วงนี้นะคะ The Magician ใครหลายๆคนกำลังคิดอยากเพิ่มงานนะคะ นะมีงานประจำอยู่แล้วอยากเพิ่มงานอยากจะขยับขยายงานนะคะหรือทำงานเขาเรียกว่า สองอย่างสามอย่างในเวลาเดียวกันก็ได้ด้วยนะคะนะสติปัญญาไหวพริบความละเอียดความรอบคอบนะคะดีมากนะคะ นะ The Magician เขาเรียกว่า คนที่มีมันสมองดีนะคะนะงานอย่างเดียวเอาไม่อยู่เอาไม่ เขาเรียกว่าความคิดไม่สิ้นสุดนะคะแต่ถามว่ารอดไหมไหวไหมคุณทำได้นะคะ คุณสามารถทำได้นะคะคนวันเสาร์เป็นคนแข็งแกร่งนะคะถึกอึดอดทนนะคะ โหอัศวินเหรียญดวงดีมากค่ะใครหลายๆคนนะคะมีโอกาสได้ซื้อรถใหม่นะคะนะการซื้อรถใหม่การเปลี่ยนรถใหม่หรือว่านำรถเข้ารีไฟแนนซ์นะคะนะการลงทุนใจใหญ่ใจถึงใจกว้างกล้าได้กล้าเสียกล้าทุ่มนะคะ ดีมากนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะมีโอกาสพบคนถูกใจนะคะทางโลกออนไลน์โลกโซเชียลคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะมีโอกาสไปกินไปทานอาหารร่วมกันนะคะโชคลาภนะคะ หมายเลขยวดยานพาหนะนะคะจะให้โชคส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลข0010นะคะ0010นะคะนี่คือดวงของคนวันเสาร์นะคะก็จบลงแล้วนะคะกับคำทำนายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ